สวัสดีครับจิรชัยนะครับ R&D Director ของบริษัทอุตสาหกรรม DEESAWAT นะครับ พื้นฐาน DEESAWAT เนี่ยเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ส่งออกที่ทำมากว่า 40 ปีนะครับ เราเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักสำหรับโครงการต่างๆ โรงแรมต่างๆนะครับ สั่งทั้งในและต่างประเทศครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอเล่านิดนึงนะครับว่าตลาดหลังโควิดเนี่ยเรามองว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงไปลูกค้าเนี่ยจะต้องหาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้มีความสวยเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราสามารถจะทำอะไรควบคู่กับเทรนด์ของโควิดที่จะเกิดขึ้นได้ สิ่งหนึ่งที่เราเจอปัญหาก็คือลูกค้าหลายคนเนี่ยนะครับพยายามเอาแอลกอฮอล์เอาทินเนอร์มาเช็ดเฟอร์นิเจอร์เราแล้วเกิดทำให้เฟอร์นิเจอร์ด่างขึ้น เราก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสดีละที่เราจะได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ เราก็เลยทำงานร่วมควบกับทางอาจารย์ภวินีของทางมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับสำหรับโครงการ Smart Value Creation ในปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เราได้คิดค้นขึ้นมาหรือพัฒนาขึ้นมาก็คือการใช้ Nano Zinc มาผสมผสานในส่วนของตัว Finishing ของเฟอร์นิเจอร์เพื่อที่สามารถทำให้ตัวเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้ งานวิจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรามองว่ามันเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าเริ่มมองหาสินค้าไม่ได้เพียงแค่ความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ลูกค้าอยากจะได้สินค้าที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดณปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ DEESAWAT ในปี 2022 จะแตกต่างจากเฟอร์นิเจอร์ DEESAWAT ในปี 2021 โดยสิ้นเชิง เพราะว่าสินค้าทั้งหมดของเราจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ครับ ตอนนี้สิ่งที่เราเตรียมตัวไว้นะครับก็คือเนื่องจาก DEESAWAT สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะงั้นเนี่ยงานแฟร์ที่เราเตรียมตัวไว้ในปี 2022 ก็จะมีงานที่ฝรั่งเศสที่อิตาลีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีเอาคอนเซปต์เนี้ยไปคุยกับลูกค้าไว้หลายเจ้าแล้วแล้วโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือโรงพยาบาลหรือร้านอาหารก็ตามนะครับทุกคนให้ความสนใจกับสินค้าที่กำลังจะออกมาในเร็ววันนี้ครับ ของบริษัทอุตสาหกรรม DEESAWAT หรือของ DEESAWAT นะครับเราได้ทำงานดีไซน์ร่วมกับกรมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าในด้านดีไซน์หรือการส่งประกวด D-Mark ซึ่งเป็นงานดีไซน์ของประเทศของกระทรวงพาณิชย์เองก็ตาม หรือว่าจะเป็นในส่วนของ PM Award ก็คือเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องกรีนเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเราได้ผ่านมาทั้งหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการนิดนึงตอนจบแล้วกันนะครับว่า สำหรับคนที่อยู่สายดีไซน์ไม่เคยมองงานนวัตกรรมนะครับเราลองศึกษาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีงานนวัตกรรมดีๆหลายๆอย่างที่ขาดการพัฒนาต่อยอดด้านการตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการ Smart Value Creation เนี่ยเป็นโอกาสที่สามารถทำให้ดีไซเนอร์หรือว่าผู้ผลิตสินค้าเนี่ยได้พบปะกับคนกลุ่มใหม่ๆแล้วสร้างโอกาสทางการตลาดกับสินค้าของตัวเองครับ สำหรับสินค้าของ DEESAWAT นะครับถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูว่าเรามีสินค้าเป็นรูปแบบอะไรบ้างหรือสินค้ากลุ่มไหนบ้างนะครับสามารถติดตามได้ที่ www.deesawat.com นะครับหรือจะดูจาก Facebook ก็ได้ครับ DEESAWAT DEESAWAT ครับ สำหรับโครงการ Smart Value Creation เนี่ยผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าผู้ประกอบการหลายคนหรือดีไซเนอร์หลายคนยังไม่เข้าใจโครงการ โครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เราหาช่องทางการตลาดโดยการทำงานคู่กับนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการหลายๆคนลองเข้ามาปรึกษาดูนะครับลองหา pain point ดูแล้วคุณก็จะเจอนวัตกรรมต่างๆที่เขามีการพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วคุณสามารถจะผลักดันต่อไปในตลาดเป็นสินค้าสำหรับคุณในอนาคตได้ครับเชิญชวนครับ